สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีเช้าเช้านี้กับยายไทยไทย วันนี้ยายไทยไทย จะมา ต้มไข่เค็มพี่น้อง นี่คือ ไข่เค็มที่ยายไทยไทยดองไว้พี่น้อง ดองไว้2 โหลพี่น้อง ทีนี้ก็ เราก็จะมาต้มเขาพี่น้อง เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ ยายก็ สรรหาที่ว่าจะทำยังไงให้มีของกินพี่น้อง แล้วก็เลย ดองไข่เค็มไว้ เดี๋ยวเราจะมาต้มนี่ยายดองไว้ได้เดือนหนึ่งแล้วพอดีเลยเดือนหนึ่งพอดีพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอย่างว่าละช่วงโควิด ข้าวยากหมากแพงพี่น้อง อะไรก็ต้องทำเอง นี่เขาขายกัน ใบหนึ่งอะที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่แฟรงก์เฟิร์ตอะพี่น้อง ลูกหนึ่งอะบาท50 ยูโร1 ออย50 เซน ก็คิดเป็นเงินไทยเอาก็แล้วกันพี่น้องเท่าไหร่ นี่ยายทำเองนี่ดองใช้เวลาดองเดือนนึง น้ำเราก็ไม่ต้องทิ้ง เราจะได้เอาเข้ามาดองใหม่ ไข่ยายไทยไทย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันพี่น้อง นี่ดองเขาไว้2 แผงพี่น้อง ไข่ไก่นะพี่น้องไม่ใช่ไข่เป็ด เพราะไข่เป็ดที่นี่ค่อนข้างจะหายาก แต่ไข่ไก่ ที่นี่เขามี2 สี เราก็ดองเอาไว้กินช่วง โควิดพี่น้อง ประหยัดอาหาร เราก็ต้อง ถนอม อาหารเอาไว้กินในยามข้าวยากหมากแพงพี่น้อง ไหนนี่ยายไทย เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ยายไทยก็จะ ลดลงหน่อย ยายใช้วิธีดองใส่ขวดไว้อย่างนี้พี่น้อง น้ำเกลือเราก็ไม่ต้องทิ้ง เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปเอาไข่ มาใส่ใหม่ เราทำรุ่นนี้หมดเราก็ ทำต่อ อันนี้ ยายจะต้ม แล้วก็ใส่น้ำเขา อ๋อ เยอะจะไป เดี๋ยวเดือดจะล้น เอ้ย ร้อน ยายก็จะดองเขาไว้อย่างนี้พี่น้อง ดองเสร็จแล้วเราก็จะต้มเขา นี่ยายก็จะใช้เวลาต้ม ช่วงนี้ก็รอให้เขา เดือด เราก็ต้มเขาทิ้งไว้เลยช่วงนี้ เพราะมันครบเดือนแล้ว แล้วเราก็ ต้มเขาแล้วเรามาดูกันว่าไข่ยายไทยๆจะเป็นยังไง เอาไว้กินในเวลา ฉุกเฉินเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวต้มกินอะไรอย่างเงี้ย วันไหนอยาก ไม่อยากกินหมูกินไก่เนาะเราก็ต้มเขาไว้ ส่วนนี้เราก็เก็บไว้ต่อพี่น้อง เราก็เอาไว้ ต้มเขาครั้งต่อไป เดี๋ยวเราไปตลาดเราก็ไปซื้อ ไข่มาเพิ่มใหม่พี่น้อง ยายไทยก็ส่วนมากทำแล้วก็บางทีก็ไปให้เพื่อน แบ่งๆกันกินพี่น้อง เราก็ ใส่เขาไว้ บ้านยายไทยๆมันพื้นที่น้อยพี่น้อง ใช้แต่จำกัด มีพื้นที่น้อย โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ายายไทย ต้มไข่เสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวยายไทยจะมาอัปเดตให้ดูว่าไข่ยายไทยๆจะเป็นยังไงในช่วงโควิดนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องจ๋า ขอบคุณทั้งคอมเมนต์ดีๆที่เข้ามา ยายไทยจะเอามาปรับปรุงและแก้ไข ขอบคุณนะคะ ขอให้พี่น้องดูแลรักษาตัวเองด้วยเด้อ จากยายไทยไทย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ยายไทยไทยด้วยนะคะ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับยายไทยไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า